ทหารของกองทัพสหรัฐกำลังเร่งมือติดตั้งเครื่องกีดขวางรวมถึงลวดหนามหีบเพลงอย่างแน่นหนาบริเวณพรมแดนทางตอนใต้ของสหรัฐค่ะซึ่งก็ติดกับเม็กซิโกเพื่อสกัดกั้นผู้อพยพที่มักจะใช้พื้นที่ดังกล่าวลักลอบเข้าสหรัฐอย่างผิดกฎหมายนี่เป็นหนึ่งในมาตรการแข็งกร้าวต่อผู้อพยพที่ดำเนินมาอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่โดนัลด์ทรัมป์ขึ้นดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว ขณะที่บริเวณพรมแดนเมืองพรมแดนของเม็กซิโกที่ติดกับสหรัฐค่ะทางการเม็กซิโกดำเนินการสร้างเต็นท์ที่พักชั่วคราวอย่างต่อเนื่องเพื่อเตรียมรองรับชาวเม็กซิกันจำนวนมากที่อาจจะถูกเนรเทศออกจากสหรัฐหลังจากช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาสหรัฐเริ่มเนรเทศผู้อพยพผิดกฎหมายซึ่งก็รวมถึงคนที่ไม่เคยมีประวัติการกระทำความผิดมาก่อนด้วย นโยบายเกี่ยวกับผู้อพยพที่เปลี่ยนแปลงไปของสหรัฐยังส่งผลให้เกิดกระแสความกังวลในหมู่ผู้อพยพในเม็กซิโกด้วยโดยที่หน้าสำนักงานผู้อพยพของเม็กซิโกในกรุงเม็กซิโกซิตี้มีประชาชนกว่า 1,500 คนส่วนใหญ่มาจากเฮติและเวเนซุเอลาต่อแถวเป็นแนวยาวค่ะเพื่อที่จะรอยื่นคำร้องขอลี้ภัยหลังจากที่รัฐบาลสหรัฐยกเลิกระบบการพิจารณาตรวจคนเข้าเมืองไปแล้วทั้งหมด ทางด้านเจ้าหน้าที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองและศุลกากรสหรัฐหรือว่า ICE ยังคงเดินหน้าปฏิบัติการกวาดล้างผู้อพยพที่ลักลอบพำนักในสหรัฐทั่วประเทศโดยทาง ICE เปิดเผยว่าในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเพียงวันเดียวเจ้าหน้าที่เข้าจับกุมผู้อพยพผิดกฎหมายได้กว่า 900 คน ปฏิบัติการนี้เกิดขึ้นในหลายเมืองใหญ่จากเดิมตัวเลขการจับกุมผู้อพยพเฉลี่ยจนถึงปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมาอยู่ที่วันละ 300 กว่าคน ผู้นำสหรัฐกล่าวในงานเลี้ยงพบปะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรครีพับลิกันขอให้ทุกคนสนับสนุน แผนการกวาดล้างผู้
We're tracking down the illegal alien criminals and we are detaining them and
อพยพ และ ควบคุมชายแดนที่กำลัง ดำเนินอยู่ซึ่งตนให้ความ
we are throwing them the hell out of our country.
สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดพ
We have no problem using horrible
ร้อมระบุว่าจะไม่มีการกล่าว ขอโทษใดๆทั้งสิ้น
border closed that. They're very dangerous people.
และทุกอย่างกำลังดำเนินไปอย่างรวดเร็วมากค่ะ